เดี๋ยวจะจดครูให้ ได้ยินเสียงครูก่อนครับ จับกันอย่างนี้เลยนะครับ โชว์ผลงานหน่อยสิลูก เอา มาเลยสายอ่างนะครับจัดไป25ใบแดงนะครับไม่รวมส่งได้ทั่วไทยนะครับเอาไปเล่นได้เลย ตัวนี้ นะครับ ดูกันเลย นะครับ25ใบแดงเท่านั้นนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบก็โทรมานะครับถ้าแพงก็ผ่านนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับสวัสดีอาจารย์ที่รักและชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ ทุกท่านนะครับ วันนี้มี สายกระโจมนะครับมานำเสนอ ตัวนี้เป็นนกสายต่อดินแหละครับ ก็ไม่ได้ผูกขานะครับ เป็นนกกุกเดียว นะครับเรียกทีๆเลยครับตัวนี้ เหมาะสำหรับต่อกระโจมนะครับต่อดิน ต่อไปเนี่ยก็เล่นได้นะครับถ้าท่านไม่ติดว่าถี่เกินไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ ดูเนื้อดูตัวกันชัดๆนะครับ ลงกระโจมลงดินได้สบายครับตัวนี้ ต่อพะเนียดก็ได้นะครับ นกสายต่อดินนะครับมาจาก บางแพราชบุรีนะครับ เป็นนกที่ผมนำเข้ามาแหละครับ แต่ผมไม่ถนัด เรื่องการเล่นกระโจมเรื่องเล่นต่อดินนะครับ ผมก็จะมาเปิดแบ่งนะครับ เผื่อ ท่านใดสนใจนะครับ เอาไปเล่นนะครับเอาไปต่อดินนะครับผูกขาต่อดินได้สบายครับ ไม่ต้องรอเป็นลูกนกไม่ต้องซื้อลูกนกไปฝึกนะครับตัวนี้ฝึกได้เลยนะครับ อายุประมาณปีครึ่งนะครับอายุของเขาเอง นะครับ นี่ครับ เวลานกเข้ามาจะมีอ่าง3คำนะครับ นี่ผมถือแบบนี้เลยนะครับ เล่นได้สบายครับ ขันทุกที่นะครับ ไม่ขันแต่ในน้ำนะครับตัวนี้ เอา โชว์หน่อยลูก จะมุด ให้ดูเนื้อดูตัวชัดๆนะครับ นี่นะครับ เส้นพะเนียดได้ครับติดพะเนียดติดเฉลยมา20กว่าตัวแล้วครับเนี่ย ดุๆอย่างนี้เลยครับ ท่านเอาไปผูกขาต่อดินแล้วนะครับมีอ่างอยู่นะครับมีอ่างให้ได้ยิน เวลานกป่าเข้าจะมีอ่างให้ได้ฟัง ถึง3คำนะครับ ลงดินก็ขันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ นกอายุกำลังสดเลยครับนกกำลังหนุ่มกำลังห้าวเลย เอาไปต่อกระโจมได้สบายครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าจิกกันลูก <laughs> ท่านใดชื่นชอบนะครับสายกระโจมนะครับ เผื่อเอาไปจับนกเหนียวๆนะครับ เอาไปผูกขาต่อดินก็สบายครับตัวนี้ ไม่ต้องซื้อลูกนกซื้อ ไปฝึกเองนะครับเอาไปเล่นได้เลยตัวนี้ เดี๋ยวฟังเสียง กันครับเดี๋ยวแฝงให้ได้ยินเสียง แฝงตรงนี้นะครับ มาฟังเสียงเรียกกันครับ โยนเพาะนะครับขันโยนเพาะอยู่ตัวนี้แต่เรียกก็ทีๆประมาณนี้เลยครับ เอาไปต่อกระโจมต่อดินแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เป็นนก สายต่อดินนะครับก็จะประมาณนี้แหละต้องไปผูกขาเอานะครับหรือจะไปเล่นกระโจมก่อนก็ได้นะครับ ต่อพะเนียดก็ได้นะครับได้หมด โชว์หน่อยสิลูก เป็นนกกุกเดียวนะครับมีคูอ่างถึง3คำ เล่นง่ายๆครับตัวนี้ หิ้วไปหิ้วมาไม่ต้องกลัว ว่านกจะไม่ร้องนะครับขันทุกไม้ ทั้งวัน นี่นะครับเนื้อตัวลวดลาย จะมุดเลยนักหนาดุจริงๆดุนะครับสายดุเลยตัวนี้ เหมาะสำหรับเอาไปผูกขาต่อดินนะครับ ท่านใดสนใจนะครับนกกำลังสดนะครับนกอายุ ปีครึ่งนะครับประมาณปี6เดือน เอาลุยกัน นี่แหละครับ เล่นกับเจ้าโชคดีอ่ะโชคดี ตัวนี้ก็ไปผูกขาต่อดินได้นะครับ เจ้าโชคดีเนี่ย เป็นนกเล่นคนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ถึงขวบนะครับ แต่ดุใช้ได้นะครับ ไปวางกระโจมก็ขันเหมือนกัน แต่ผมจะเปิดแบ่งตัวนี้นะครับ เจ้าบางแพนะครับ25ใบแดงนะครับ ไม่รวมค่าส่ง ถ้าท่านใดอยากเอาไปเล่นนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ทั้งกระโจมนี่เลยครับเนี่ย25ใบแดงนะครับ เฮ้ย เอากระโจมไปเล่นด้วยเลย สนใจก็โทรมานะครับ 065-532-2280 นะครับ นานๆทีจะมานะครับ นกสายมาเลยนกสายต่อดิน ก็ถ้าท่านใดชื่นชอบก็โทรมาปิดได้เลยครับ พร้อมส่งนะครับ ผมส่งให้ทั้งกระโจมนี่เลย เดี๋ยวไปฟังเสียงขันกันนะครับ เดี๋ยวใส่กรงก่อน เดี๋ยวจะจดครูให้ ได้ยินเสียงครูก่อนครับ จับกันอย่างนี้เลยนะครับ โชว์ผลงานหน่อยสิลูก เอา มาเลยสายอ่างนะครับ จัดไป25ใบแดงนะครับ ไม่รวมส่ง ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เอาไปเล่นได้เลย ตัวนี้ นะครับ ดูกันเลย นะครับ25ใบแดงเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็โทรมานะครับ ถ้าแพงก็ผ่านนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ อยู่ที่ท่าน ชื่นชอบครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เป็นนกกุกเดียวนะครับ เราไปเล่นกระโจมได้สบายนะครับ มาฟังเสียงขันโยนกันครับ คลุมผ้าอย่างนี้ก็ร้องนะก็ขันนะครับ <laughs> นี่อยู่ในผ้าสีฟ้านี่แหละครับ กุกเดียวนะครับ ขันโยนเพาะนะครับ ตัวนี้นะครับ25ใบแดงไม่รวมส่งนะครับ เอาไป ต่อกระโจมต่อพะเนียดนะครับ ต่อดินได้สบายตัวนี้ ครั้งแรกก็ไปต่อพะเนียดต่อกระโจมก่อนก็ได้ครับหรือจะเอาไปผูกขาต่อดินเลยก็ได้นะครับ ไปฝึกเอานะครับ ราคานี้เลยนะครับ25ใบแดงนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับ หรือจะไปต่อพะเนียดสายเมืองก็สบายๆครับตัวนี้